อะไรคุณสามร้อยหกสิบเหรอ
เอาผมเอ้ยผมมีแผน
แล้วไงข้ามไปด้วยมันติด
ข้ามไปด้วย <laughs> เอามาแกแปม
กลับมาจุดเดิม เอาสวัสดีครับ อ่าเราจะลงยุคกันแล้ว
ตื่นเจอเจอเจอเออเออเออ
เอาไม่พูด MultiCamp ช่วงแนะนำแนะนำ
แกแปม
นะครับแนะนำ Benchmade
Benchmade
อ่ากำลังบอกว่าปีนี้ปูพรม Benchmade ให้แน่นเพราะ
แป๊บ
Spyderco ตันแล้ว
ถ้าใครเคยมาที่ร้าน
อ่า
เดินเข้าร้านมาปั๊บเดินจากทางเข้า
คุณจะเจอ ครับ
ปั๊บสุดทางปั๊บคุณเลี้ยวมาทางฝา
ครับ
และคุณจะเจอตัวท็อปอยู่สองตู้
ครับ
นี่เลยแน่นๆเลย
Emerson ครับ
เริ่มตั้งแต่เนี่ยมา Emerson Ontario Kershaw Emerson
ก็ลากกันมา DPX
แล้วก็มาถึง Benchmade
Benchmade ซี ที Benchmade ข้างบน
ครับผม
ปีนี้ก็จะมาบ้าทำ Benchmade กันเพราะ Spyderco มันมันจบไปแล้ว
ครับผม ครับผม
เพราะมีมีทุกรุ่น
<laughs>
Benchmade ไม่ธรรมดานะครับเลิกเลิกทำไปพักหนึ่งเพราะว่าตลาด
ครับผม
Spyderco ดีกว่าเอาผมล้อตามตลาดของคุณขาย
ครับผมผมต้องเอาผมต้องเอาตังค์ไปกินข้าว
Griptilian ผมต้องเอาตามไปกินข้าวครับพี่
ครับผม
กินหญ้ามันหญ้ามันคัน
<laughs>
มันคันคอ อ่ะ Benchmade ตัวล่าง Benchmade ตัวล่างนะเอาตัวล่างของมันนะเหล็กมันยัง
ไม่มีพิษภัย ตัวล่างไงมึงหยิบจากตัวบน
อืมแถวบนตัวล่าง มันยังเป็นเหล็กหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เลย
ครับผม
นะครับกำลังบอกว่าแบรนด์มันมันสูงกว่า Spyderco นะครับเหล็ก
อืม อืม
เอส สามสิบ บี หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม แล้ว Benchmade Made in ยู เอส เอ ทั้งหมด
ครับผม
นี่คือตระกูล Griptilian คือตัวถูกหน่อยสูงขึ้นมาไอ้สูงขึ้นมานี่แหละ มันจะผลิตและเลิกผลิตและเลิก
นั่น
อ่าเพราะว่า
ไปย้อนดูคลิปเก่าๆเราเคยบอกไปแล้วนะปีนี้เขาเปลี่ยน
ถูกต้อง เขาเปลี่ยนนโยบายหมดสุดยอดดีหมดดีทั้งคนขายและคนซื้อ
นโยบายการผลิต อืม อืม
คนขายก็สต็อกเยอะไง
อืม
คนซื้อก็สบายใจถ้าไม่ซื้อก็แพง
อืม
อ่าอย่างเงี้ย
อืม
Conteco อย่างเงี้ย Osborne อย่างเงี้ย
อืม
แพงหน่อยเหล็ก ซี พี เอ็ม เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ย
อืม
Spyderco หายากมากนะ ซี พี เอ็ม เอ็ม โฟร์ อ่ะไม่ค่อยมี
อืม
ไอตัวเนี้ยมันเลยมาทำเหล็กเทพไง
อืม
คุณจะเห็น เอ็ม สามเก้าศูนย์ไหมล่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเทพกว่านี่อีกนะ
อืม
คอเป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ย body จี
อื ม
สิบ ขึ้นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งตัวอย่างเงี้ย Spyderco ก็ไม่ได้ทำอย่างนี้
อืม
นะครับมัน
ทำมันจะขายใครอ่ะ
มันคนละตลาดกัน
อืม
นะครับก็เลยเฮ้ยเฮ้ยถ้าน่าสนใจเฮ้ยราคาแพงกว่าสักพันสองพันคุณมาเล่น Benchmade ไหม
อืม
เออหรือลองมาจับดูคุณภาพงานผมว่ามันดีมากเลยนะ
อืม อืม
นะครับค่อนข้างดีเลยแหละ
อืม
นะ มีหลายตัวนะครับแต่ว่า Benchmade ก็คือ
เออ
มาดูหน้างานดีกว่า
ใช่
สั่งของสั่งยากเพราะไม่ค่อยมี
ใช่
หรือตัวที่เป็น มีดสปริงก็มี
สปริงยังไงครับพี
อย่างนี้ เป็นสปริงอย่างนี้พับเข้าไปกดแล้วก็ดัน
่ ปั๊บ แป้ง
มีล็อกตรงนี้ อ่าล็อกกันเปิด
ครับผม
คือคือถ้าคนเอาไปใช้ไม่ใช่มีดไม่ใช่มีดของคุณน่ะ
ไปดูตัวนี้เราเคยรีวิวไปแล้วไปหาดูกัน
ไม่ใช่มีดคุณไอ้ไอ้ยาไอ้ยา
เอาละ
เรียบร้อยมันไม่ใช่มีดคุณนะ
ได้เอาไว้เคลี้ยงอย่างเดียวอะ
น่าเสียดายมันมีมีด auto อยู่เล่มหนึ่งแต่เสือกขายไปแล้ววันนี้ไม่ทันขายไม่ทันถ่ายจริงขายไปเมื่อวาน
อ่า เออ เออ
นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเอามาให้ดูใหม่แล้วกัน
แล้วคุณไม่ต้องห่วงนะครับในตู้นี้เราจะเรียงกันเป็นปลาหมึกเลย
ครับ
คือเรียงจากราคาเนี่ย
จากถูก
ราคานี่ตรงเนี้ยกลุ่มเนี้ยต่ำหมื่น
ครับ
กลุ่มนี้ต่ำหมื่น
ครับผมนี้มือนับ
กลุ่มนี้ เกินหมื่น
ครับก็ว่ากันไป
เกินหมื่นอยู่กลุ่มนี้ไอ้นี่ต่ำหมื่น
อ่า
น่า
แล้วทีนี้ละครับรวบรวมสาวกได้เลยผมรู้ว่าสาวกเรามีใครบ้าง
อ่า
Benchmade เดี๋ยวผมจะเอา
ครับผม
Gold Class มาขาย
ฮะ
Gold Class
ไอ้รถคันเล็กๆกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อ่าหลักหมื่นสองหมื่น
ครับผม
นะอากัส Gold Class แล้วกัน Benchmade
นั่นไง
อ่าไปคุยเข้ามาละ
นั่นไง
ก็ก็เดี๋ยวคงมีให้ดูกันแล้วกันมีดมีดหลักสองสามหมื่นนะ
นั่นไง ครับผม
เออเอ้ยมันแพงอะไรวะพี่
แต่เฮ้ยแต่แต่ไม่แต่แต่บอกนะว่า
เออ เออ
ก็คือเพื่อนๆที่สะสม collector ซื้อแล้วคุ้ม
ไม่ธรรมดานะครับ
แล้วก็ไปย้อนดูแล้วกันเราบอกกันแล้วว่า Benchmade ปีนี้เขาเปลี่ยนนโยบายการผลิตนะ
มันเลยครับ
ชอบใจซื้อเลยนะ
ชอบใจซื้อเลยนะครับ
หมดแล้วหมดเลยนะเฮ้ย
เอออ่ะสนใจก็ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันมันจะค่อยๆงอกไปเรื่อยๆ
เออชอบใจก็ซื้อ อืม
Benchmade ซี ที Emerson Kiss Leaf
อืม
สี่ตัวหลัก
อืม
ปีนี้ Multicamp เจอกันแน่นะครับร้านเราไม่ได้ร้านจนๆเริ่มเริ่มจนน้อยลงแล้ว จะกลายเป็นคนรวยบ้างแล้ว
ตอนเนี้ยเราไม่ใช่ร้านจนๆเราเป็นร้านจนจน
จนจนค่อยๆปีนระดับขึ้นมาแล้วเราข้ามมาแล้วเอาเป็นว่าปีนี้จะหนัก Benchmade แล้วกัน
อ่า
นะครับสวัสดีครับ
นี่ตัว Benchmade ข้างล่างเป็นอะไรวะ ซี ที อ่ะ
ซี ที ครับ
ซี ที ล่างสุดนี่ครับเอ็มซี
ล่างสุดเอ็ม ซีทู
ทู
ครับ
เอ็ม ซี ทู แล้วตรงนี้มาอะไร มี Easy มีง่ายๆ Easy Easy
ง่าย
เออ Emerson Emerson Kershaw แรดแรดกับ Ontario Red One นะครับผม